โดยสบายดีทุกท่านเด้อสบายดีทุกหม่องทุกบ่อนสบายดีพี่น้อง มื้อนี้ไก่พาทุกคนมา มาเบิ่งเนาะหม่อง เขาเจ้าเฮ็ดเวียกร่วมเนาะ เฮ็ดเวียกร่วมก็คือ เฮ็ดเอ หอคุณเนาะหอปู่ตาแหละเนาะ เป็นหอปู่ตาที่ ชาวบ้านบ้านเฮานับถือเวหนาเนาะเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์บ่อนหนึ่ง ก็ แค่อยู่นี่เลยต้นไม้นี่ก็ ประมาณสองร้อยปีได้แล้วเนาะ ผู้ใหญ่มากกัน แต่เห็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่กว่าเฮากันนี่ก็เห็นเกิดมาก็เห็นแล้วบ่บ่บ่าวต้นไม้ต้นนี้นะ <laughs> สองร้อยปีได้เนาะ เออ เออ ผู้ใหญ่กว่าเฮาเขาเจ้าเกิดมาเขาเจ้าก็เห็นเลย เฮ็ดบ้านเฮ็ดเฮือนเนาะเฮือนเจ้าหอปู่ตา
รักดูดิ รักในส่วนเล็ก
เล็กนี่บ่
เออใช่ส่วนมั้ย
นี่บ่ มื้อนี้นายสร้างเฮามาเฮ็ดเวียกร่วมพี่น้องไอ้มื้อนี้
สบายดีนะพี่น้อง เรียกรวบพี่น้อง
เพื่อเจ้นะ มาเฮ็ดเวียกร่วม
ขอบคุณพี่น้องสบายดีบ่ทุกคนนะพี่น้องเด้อ
ทางเอาคนพี่น้อง
อยู่ดีมีแห้ง
เออเฮ็ด สร้างไอ้หอคุณเจ้าหอปู่ตาเนาะ
ตากับแม่ขอบคุณกับแม่
เจ้ามาอยู่บ้านนี่เจ้าเห็นระบ่อนโรงอันต้นไม้นี่ต้นไม้ใหญ่นี่ ต้นไม้ต้นใหญ่เนี่ย
เห็นแล้ว
บ่ สองร้อยปีได้บ่จังเนาะ
ตัวแล้ว
กว่าบ่ อ๋อ <laughs> เป็นพันปีอยู่เนาะ ต้นไม้ต้นใหญ่พี่น้อง ใหญ่ที่สุดเลย ทำผ้าเนาะ ในบ้านเฮา
เขามาบอกไปน้อยฟัง แล้วมาเอารถไปน้อยฟัง
เราจะขอเงินจากเจ้าอีกแล้วนะ ขอเงินบ่นะ
ว่าตายเอารถแล้วมันประกันภัย
เรียกร่วมพี่น้องนะ ก็เสียงก็สิกระถึกในได้พี่น้องเนาะ ที่ก็ได้ยินแหน่บ่ได้ยินแหน่นะ ขอโทษขออภัยหลายๆถ้าบ่ได้ยินนั่นก็แล้ว เดี๋ยวจะไปเบิ่งทางแต่งกินเนาะพี่น้อง ว่าทางแต่งกินเขาจะเห็นยังกิน ต้มหน่อไม้พี่น้อง แม่แล่ เห็นยังกิน
สบายดี
เห็นยังกินได้
ต้มปลา แกงหน่อไม้
ต้มปลา กินหน่อไม้ ไปกินข้าวอยู่ป่าพี่น้องนะ เห็นยังกันแหละ
น้ำขบเบื่อนะพี่น้องแกงหน่อไม้
โอ
ใส่บะขานะ
้
ขาวเบื่อได้นี่
ยานั่งทดวะนี่
โดย
เออ
นั่งสดๆเลยนี่นะ
อะไรอ่ะ
พริกกับพริกสด
<laughs>
เด้อมาพริก โอ้ยเกลือ
จะว่าพิษบ่บ้า
เอาพริกเอาพริก
ว่าพิษ โมแมนโมแมนพริกนะ
ย่านย่านหมูย่านว่าวก็เลยว่าบักพริก เด้อบักพริกก็ใช่
ใช้บักพริกนะ
นั่นเด้น่ะตัวขาวๆน่ะ
เพิ่นทุบอยู่นะนี่
บักพริกบ้านน้ำมง
เอาพริกยังสีขาวเลยเนาะ
เออบักพริกขาวเลย
เด้อบักพริกก็ใช่
บักพริก บักพริกเข้ม
อันนี้น้ำพิษบ่ฮะ นี่ว่าไง
เออ
เออ
อันนั้น เขาว่ามันน้อย
เออ
เขาเจ้าว่า
มาเด้อไปจะไปแกง
เดี๋ยวบาทเขาเจ้ายังได้เลย
มาทางนี้กินสมพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เด็กน้อยกับโลดเจ้านะพ่อที่มาใกล้กันค่ะแค่พัดอะไรนะ
ไปอย่าให้เขา
ไปนั่งข้างในเด็กน้อยนั่ง แม่ฮิตกระดึงประมาณ
ให้เต้นแกงหน่อไม้ รอสักล่าพี่น้องมัน
เพื่อนเขานี่มาหลายคนใช่ไหม
สบายดีพี่น้อง เห็นเด็กน้อยยางมาต้อลำเลมก็เลยพันอย่ามัน
เจ้าเด็กน้อยโยมต่อ
ผู้ใหญ่น้ำแล้วสิทนบ่ได้แต่เล็กน้อยแล้ว
เจ้าตัด
โจ้ กินข้าวหรือยัง
ยังยังเขาเพน
ยังเอาเพียนเพียวโจ้อ่ะพี่น้อง
สวัสดีเนาะ
ใส่เสื้อแขนสั้นอย่างเงี้ยลงมาหัวหนาวบ่
ใส่แล้ว
ฮะ
ว่านี่
บ่
แขนยาว
เออ
ไม่ใส่แขนสั้นมา
เห็ดเวียกเนาะมันก็เลย เสื้อแขนยาวแล้วเออเสื้อแขนสั้นแล้ว มันห่อน เขาจะมี หลายพี่น้องเอ้ย หลายหม่องหลายบ่อนเฮ็ดแบ่งกันแบ่งปันกันเฮ็ด มันได้สิให้พี่น้องเบิ่งอยู่ไกลๆเนาะ ต้นไม้ใหญ่ บังพี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็สิเป็น เลื่อยไม้พี่น้องเอ้ย ไม้นี่งามอีหลี
โอ้ยมันใส่ครีมยี่ห้อเป็นล้านได้นะ
บ่
เออ เดี๋ยวมันงาม
นี่แล้วสิหัวแจกนั่นน่ะ
เห็นเขาแจกบ่
เสามันเลยนะ
เออ
แบบเสาแล้วนี่นะ แบบเสามันเลย
นำพาโดยในบ้านบ้านเฮาเนาะพี่น้อง
ก็สามสิบคือกันนี่แหล้ว
สามสิบคุณ
พามพาประชาชนเฮ็ด
คือกัน คือกันนั่นแหละ แต่สองข้างสามสิบกับสองข้างกับเศร้าหา
อ่า
อืม
มึงก็มาบ่เฮ้ยมึงกะ
มาเป็นหน้าเช้า
เขาได้จึงเขาจะเขาจะได้จังวางใจมึง
ไอ้ เว้ามันก็เป็นหนาเสาหา
กูบ่มากับไผสิเลื้อย
บ่แล้วเขาจะได้จังวางใจมึงกันให้เลื่อยไม้นะ
เสาหามุ่นทนเลยแหละ
จากแล้ว
<laughs> เนาะพอพี่
เพราะว่าเอาสามอันเศร้าหาอยู่ทางใน
ไอ้กูมาบ่แล้ว
สามสิบมันอยู่ทางนอกเบิด
เออตัวนี้มันโกนเนาะตัวนี้
เพิ่นก็บ่ได้แล้วแรกซะ
โอ้ย
นี่กู ก้อยปูน
เสาหามันหักเขาบอกแท้หนาหนาเศร้าก็ได้
ก่อเฮือนกูยังได้ถิ่มมา
เอ้ย
เนาะไม่เอาเหล็กมันจะเป็นนักยังเหล็กนะ
อายุยังกว้าง ตั้งบ่อยู่เลยบัดนี้เนี่ย
อันนี้เทคันปูนเลยบ่
เธอข้านปูน
เออแม่นแล้วขนาดนั้น
มันต้นนาเสาหนาหนาเศร้าก็ได้
แม่นมันหัวเล็กมันก็
มันเหล็ก
มันไม่ได้มุ่งไปสักที
เออ นี่จะหานะอันนี้มัน ข้านบ่ได้เอาไง หน้าเศร้าที่ที่หานามันเอาหลายที่หา
ทำไม นี่ใช้เหงาใหม่อันที่ตัดลง
เหมือนเหงา
บ่เลย บ่นะต้นมันนะหมองต้นมันนะ
นั่นน่ะไม่เงามันนั่นแหละ
ต้นก็ได้
ว่าที่โตจะไปอยู่ทางไหน
งามลีเนาะนี่พ่อพี่ งามจนไม้ข่อยลายเนาะ ตอนตัดตอนจุเจ้าเลื่อยข่อยไม้ข่อยนะ ฮะ
เขาไม่ก็ไม่งามเนาะ
ไม้ใหญ่กับไม้น้อย
เนาะไม้หลายปีเนาะ
โอ้ยมันแดงจนคอมอยู่ไม้แก่นเจ้ายังไงน้อยๆมีแต่ขาวๆ มีแต่คนนั่นแหละสิเฮ็ด คนหัวแข็งแหละสิเฮ็ด
ว่า
เอาไม้บ่ฮี
ไอ้อินน่ะบ่
ได้วางสัญญาไม้อ่อนได้ไม้น้อยซ้ำนี่ซ้ำพกมันหักนี่ซ้ำนี่ มีแต่หัวแข็งเลยสิดึก
เออ
แก่นมันแดง
ไม่ มีแต่หมอกนะ
แกนโทโบตีนนะ
โอ้ยไปใส่ก็บ่ค่อยเท่าใดดอก
เข้มแบบว่าเดี๋ยวปล่อยปลากันเนาะ ปลากันง่ายๆคนมันคูเมอร์นี่ค่ะดอกเป็นแสนได้หยอกปลากันง่าย
ปลากันนะ ขายไก่กับเรือขายกบกับเรือ กบกิโลหนึ่งกิโลละร้อยกว่าบาท เงินเพิ่ม บัดเดี๋ยวนี้ ใส่ขาดองสี่สิบบาท
โอ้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  แล้วเย็ดมันสิตก
นี่น้ำกินเลย
อืมมันยังยินบ่ได้แล้วปะโย่
พอก่อน รอบๆพี่น้องดอนหอเจ้าปู่ตา ถ้าอยู่เมืองกรุงเทพก็ทูมีดอกแบบนี้ มีแต่ คอนกรีตแล้วเนาะพี่น้อง มีคอนกรีตแล้วก็ทางด่วน อันนี้ยังเป็นป่าไม้หลายพี่น้องในบ้านไก่ เฮ้ย การนำเพิ่น
ต่อไปตัวลุ่มมาต่อไปเออ ต่อไปตัวลุ่มนะ เออต่อต่อทาง มีวิธีอยู่ดอกนี่ตัดเลยลูก เอาโทษเออ
ปูเป็นทอนยาพี่
อย่าติ้งเลยเด้อ ไหลเด้อ
สบายดีทุกคนสบายดีทุกท่านเนาะ
สบายดีสบายดี
กินข้าวสามัคคีพี่น้อง
มาลุง ถ้ากินก็จะท่วงเลยเนาะ
อ่า
ท่วงถ่ากินก็แล้วกันนะเนาะ พื้นที่แบบว่ามัน เรือแค่นเข่าแล่นไปใส่น้ำเลยพอดีนี่ โดดโหลดเลยนี่
นี่กูตักต้มมาเพิ่มนะ
จับนะเจ้าบ่ได้เนาะ
ผมเบิกก็ได้โอ้ยมันแดดนะ
หมวกบ่ได้ เอาไปดูเรื่องเขาเด้อพี่น้องเด้อ
กินกินพี่
เขากินเขา
เฮ็ดหอปู่ตาพี่น้องเดี๋ยวกินข้าวสามัคคีต่อ กินเสร็จแล้วพี่น้อง ไป เออ
น้ำเมื่อไรเขาพูดนะ
เธอนานะให้ห้ากับบริกิน
อะไรคุณเจ้าก็หากะกินบ่คุณเจ้านะ
แม่น
เออ ไอ้
ไม่นะ
จำปลาหลับปลาคุณเจ้าบ่ได้กินบ่
ก็มันแหละ
หลับปลาใส่ไปใช่ บ่มี แล้วแต่งแต่ก็เจ้ากิน ตัวเองบ่กิน
เฮาก็น้ำมากว่ะ เฮาก็มากินน้ำปลา มาเด้อพี่น้องมากินข้าวสบายดี
สบายดีค่ะ ข้าวกับบัดนี้พวกไม่กลัวหิวแล้วบัด
คลิปเก่า
ไม่กลัวหิวแล้วบัด ไปกินข้าวไว้จ้ะ
ลาบปลาแซ่บลิ จะมาพอกันกิน
เกี้ยง บ่พ่อย้อนว่าน้อย
แซ่บแซ่บ
หาโลหาโลกว่าไปเด้
ให้เห็ดเด้
อันลาบแล้วน่ะสิทะ
แม่เห็นรับแล้วนี่ที่อิ่มอยู่
เนาะ
ลาบแล้วบ่มีแล้ว
แล้วมันบ่มีอะไรวะ
เออ
แบบนี้มันเปลืองแบบ ห้าสิบโลยันยันสิเบิด
ตามกระปุ้นตามกระปุ้นนี้คือบ่ได้บ่วงบานนี้เฮา
ผมมาให้นี่นะเป็นมากระพุ่นนี่
ทางนี้ก็ ทางนี้ก็